เมื่อกี้นะฮะเราได้โจทย์มาเนาะให้เราทำการ์ดในการแสดงสินค้าอะไรบางอย่าง ซึ่งมีข้อแม้นะครับก็คือห้ามใช้ JavaScript นั่นเองนะครับไปลุยกันดีกว่าว่าทำยังไง อันดับแรกผมจะมองเป็น 2 ส่วนนะก็คือจะมีส่วนบนที่เป็นรูปเนาะแล้วก็ส่วนล่างที่เป็นคอนเทนต์ก็ทำการสร้าง div ขึ้นมาก่อนเลยที่มีชื่อว่าการ์ดอันนี้ผมทำการเซตจอเอาไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราแบ่งเมื่อกี้เนาะผมก็ทำการสร้าง div ขึ้นมาอันนึงซึ่งข้างในเนี่ยจะมี tag image นะอันนี้ก็เอารูปมาใส่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเราก็ทำการสร้าง div ที่มี class content ตรงนี้ลงไป หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่ข้อมูลให้เรียบร้อย ซึ่งเราต้องกลับมาดูโจทย์ก่อนนะครับว่าในดีไซน์เนี่ยมันมี part ไหนบ้างที่เราต้องทำก็คือจะมีนี่ตรงนี้เป็น title ของสินค้า มีตรงนี้เป็นส่วนของรีวิว มีส่วนที่เป็นราคาที่ลดแล้วแล้วก็ราคาเต็ม แล้วก็ part ที่เช็คว่ามีของในสต็อกหรือเปล่า แล้วก็เป็นปุ่มที่เพิ่มสินค้าลงในตะกร้า แล้วก็อีก 2 ปุ่มที่เป็นฟังก์ชันอะไรบางอย่าง อย่างอันนี้เป็น compare กับ add to favorite ก็เราจะทำไล่ตามลงมาตามนี้เลยตรงนี้ผมก็ทำการ add เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะ มี h2 ที่เป็นชื่อ title แล้วก็มีตรง part review box ที่เป็นส่วนของดาว part ต่อมาผมใส่ div เข้านะครับเป็น div อีกก้อนหนึ่งเลย price and stock ก็คือราคาแล้วก็ค่าที่อยู่ในสต็อก แล้วก็ไล่ลงมาอีกเป็นปุ่ม button add to cart แล้วก็เป็น action group ที่มี compare กับ add to favorite เสร็จแล้วก็ทำการใส่ CSS ให้เรียบร้อยนะฮะซึ่งผมใส่ไว้ที่เรียบร้อยแล้ว part ที่สำคัญก็คือนี่เลยครับตรง selector ตรงนี้ dot full ก็คือตรงที่เป็นดาวเมื่อกี้แต่เป็นดาวแบบเต็ม ผมใส่ pseudo element before เอาไว้แล้วก็ position absolute แล้วก็เจ้าตัวแม่ ซึ่งตรงนี้นะครับที่ใช้ pseudo element before เนี่ยเพราะว่าผมจะใช้ property content นะครับแล้วก็ดูค่าข้างในเป็น backslash 2605 ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรหัส Unicode CSS ซึ่งสามารถไป search ได้เสร็จแล้วเราก็ใส่สีให้มันซึ่งไอ้เจ้า part ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ออกมาเป็นดาวแบบนี้นี่เองเสร็จแล้วก็ไปจัด layout ตามปกติเลยครับผมเสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยก็ไม่ยากเลยครับอย่างเจ้าตัว price and stock ตรงนี้ผมก็ใช้ display flex ธรรมดา ผมก็ใช้ justify content space between นะฮะให้มันแยกออกจากกันไปเลย เสร็จแล้วเจ้าปุ่มเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยครับผมก็ทำการ width 100%แล้วก็ทำการ padding บนล่างจุด75 rem แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเป็น0ซึ่งความกว้างเนี่ยมันจะเต็มเลยนะฮะแล้วก็ padding บนล่างนิดเดียวเท่านั้นเองที่เหลือก็หลักการคล้ายๆกันก็จะง่ายมากๆแล้วนะฮะและเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆก็จะได้การ์ดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมถ้าเกิดใครมีวิธีเขียนที่ดีกว่านี้อีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ